สวัสดีค่ะ เป็นความเชื่อมาช้านานแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถึงแม้ว่าผลแห่งความดีชั่วจะยังไม่ปรากฏเห็นชัดได้อย่างทันอกทันใจเรานัก แต่สำหรับความดีนั้นมีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป และความชั่วนั้นก็มีนรกไว้รองรับถึง สิบแปด ขุมใหญ่ค่ะ และในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนรกค่ะ อาจารย์คะ เรื่องของสวรรค์หรือนรกเนี่ยมีความจริงเพียงไรคะ
ศรัทธาคือการเชื่อกฎแห่งกรรม และเชื่อว่าสวรรค์มีจริง นรกมีจริงนะคะ ถ้ามีคำนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าสวรรค์นรกเนี่ยมีจริงค่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าแล้วมีจริงแล้วมันอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสวรรค์เนี่ยกับนรกเป็นสิ่งที่สวรรค์เป็นที่ที่ให้รางวัลคนดี ถ้าเราแปลง่ายๆนะคะ
ค่ะ
นรกก็ทำโทษบุคคลที่กระทำความผิด มันเป็นคติของความรู้สึกลึกๆของอยู่ในใจที่ก่อให้เกิดเป็นอุปทานหรืออุคหะที่สร้างขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นสถานที่รองรับอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นเวลานานเป็นกับๆแล้วนะคะ
อาจารย์คะจะสังเกตเห็นได้ว่า thai เองก็มีความเชื่อเรื่องนรกของ thai จีนก็เชื่อเรื่องนรกของจีน หรือแม้กระทั่งฝรั่งเองเขาก็เชื่อว่ามีนรกของฝรั่งอะนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเป็นนรกอันเดียวกันไหมคะ คือทุกชาติทุกศาสนาแล้วเนี่ย
ค่ะในคำว่าโลกธรรมเนี่ยทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นแบบเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของความคิดการสร้าง หรือว่าการได้รับโทษ หรือว่าการได้รับรางวัลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นพิมพ์เดียวกันหมดนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเชื้อชาติภาษาแล้ว สิ่งที่อยู่ภายในของคนเนี่ยมันเหมือนกัน คุณโยดูหนังเนี่ยทำไมเราถึงดูหนังฝรั่งรู้เรื่อง คือนอกเหนือจากวัฒนธรรมประเพณีแล้วเนี่ยความคิดความเศร้าโศกเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในเรื่องราวของความเป็นโลกเป็นเรื่องเดียวกันหมด สวรรค์นรกก็เป็นอันเดียวกันหมดนะคะ
อืมค่ะ แล้วอย่างเรื่องนรกเนี่ยนะคะ เป็น เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนา แต่สำหรับคนที่อาจจะไม่มีศาสนาหรือว่าไม่ ไม่ได้นับถือศาสนาเนี่ย ทำความผิดก็เหมือนกับไม่ต้องไปรับผลของกรรมหรือเปล่าคะ
นรกสวรรค์ไม่ใช่เรื่องของศาสนา แต่ศาสนาเป็นบทพิสูจน์รับรอง
ค่ะ
ว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วที่มีนับพันๆปีเนี่ยมันมันเป็นยังไงมีเรียงลำดับยังไงจะต้องทำยังไง
ค่ะ
หรือทำอย่างไรถึงไปเป็นอย่างนั้นอันนั้นศาสนาเป็นเครื่องเป็นเป็นสิ่งที่บอกในสิ่งที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้คือตรัสรู้ลึกลงไปในเรื่องของกรรม โดยบอกว่ากรรมเนี่ยนะคือในชาติภพต่างๆที่เกิดมานับไม่ถ้วนหรือการปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยทรงตรัสรู้ในเรื่องของกรรมที่ระลึกชาติโดยไม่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 กำหนดคือไม่จำกัดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันบอกอยู่แล้วนะคะว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดคิดแบบเดียวทำแบบเดียวกันมาแล้วได้รับโทษอย่างไรได้รับได้รับสวรรค์อย่างไรได้รับผลตอบแทนอย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ
และสิ่งเหล่านี้เนี่ยในความคือศาสนาเป็นสากลเป็นการบอกในสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วรวบรัดออกมาเพื่อสอนและเพื่อบอกหนทางแห่งการหลุดพ้น
อืมค่ะ
ดังนั้นเราสามารถที่จะบอกได้ว่าสวรรค์นรกมีจริงแต่มันมีเหตุผลลึกๆที่บอกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเวลาที่เราได้ยินพระท่านเทศน์นะคะ ก็จะมีคำว่าอบายทุกขติวินิบาตนรก อันนี้มีความหมายว่าอะไรคะ
อย่างอบายนี่ก็เดรัจฉานภูมินะคะอย่างคือทุกขะทุกขะนี่ความทุกข์เนี่ยคือเปรตวินิบาตนี่คืออสุรกายนะคะแล้วก็ส่วนนรกภูมิคงทราบอยู่แล้วนะคะคือลงไปที่นรกเลยนะคะทั้งหมดสี่ภูมิด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรหนักที่สุดคะอาจารย์
อยู่ที่ระยะเวลามากกว่ามั้งคะคืออย่างภูมิภูมิเดรัจฉานเนี่ยเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ยมันก็ลำบากนะคะเพราะว่ามันจะมีความเดือดร้อนอยู่เป็นนิจและไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะสิ่งที่เห็นก็เอามาไม่ได้สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ยก็ก็ไม่ไม่สามารถจะรับได้ตรงนั้นแต่ระยะเวลามันสั้นสิบกว่าปีนะคะ
ค่ะ
เปรตเป็นระยะเวลาแล้วแต่โทสานุโทษอาจจะถึงหมื่นปีพันปี
อืม ค่ะ
นะคะเช่นเดียวกันกับอสุรกายหรือว่าวินิบาตแต่ในนรกเนี่ยยาวนานมาก
อืม
นับเป็นกัปดังนั้นจึงสามารถว่าสามารถบอกได้ว่าทุกระยะสั้นกับทุกระยะยาวเนี่ยเราบอกได้เลยไหมคะว่าอันไหนมันหนักกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ อาจารย์คะแล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ยแปลว่าเดรัจฉานเนี่ยก็คือภูมิที่สูงกว่านรกหรือเปล่าคะ
คือถ้าลงเรียกว่าลงอบายนะคะคือความลำบากเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำว่าอบายนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีไม่มีภูมิที่สูงกว่าในคำว่านรก
ค่ะ
นะคะคือจะไม่มีภูมิสูงกว่าจะไม่เหมือนสวรรค์ที่วัดด้วยเรียกว่าอย่างภูมิสวรรค์นี่จะวัดด้วยฌานด้วยการทำบุญรักษาศีลใช่ไหมคะแต่ถ้าลงนรกแล้วเสมอกันหมดนะคะและเดรัจฉานเราจะใช้คำว่าสูงกว่านรกนี่คงคงจะยากอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออยากจะว่าพูดรวมไปเลยดีกว่าค่ะ
แล้วทำกรรมอะไรคะอาจารย์ถึงได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน
กรรมเยอะมากเลยนะคะคือมันมีความละเอียดอ่อนมากเคยอ่านเจอนะคะเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังนะคะแล้วก็คุยกับหลวงพ่อมาอย่างเช่นที่ชอบอวดเนื้ออวดตัวนะเปิดข้างบนนะคะ
อ๋อ
สั้นข้างล่างนะก็จะเกิดเป็นวัวนมก็อยากอยากเปลือยดีนักอะไรก็จะเป็นวัวคนที่เป็นอันธพาลคือไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ไม่เป็นอยู่ในระเบียบวินัยก็จะไปเป็นสัตว์อยู่ในแอฟริ
ค่ะ